นงเยาว์ค่ะ
พี่นงเยา พี่นงเยามาจากไหนคะ
จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิโอ้มาไกลอยู่นะอ่าแถวนั้นเต็นท์เยอะไหมพี่
เยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะเหมือนกันอ่ะสอบถามนิดนึงทำไมถึงเลือกสามเหลี่ยมออโต้คะพี่
พี่ดูไลฟ์อะพี่ชอบ <chuckles> พี่ดูไลฟ์สดแล้วพี่ชอบ
ใช่ไหม <laughs> อันนี้ อันนี้ อืมรถสวยไหม
สวยค่ะ
นี่ทำอาชีพอะไรคะพี่
เกษตรกรค่ะ
เกษตรกรออกยากไหมพี่
ก็ไม่ยากนะคะ
ไม่ออกไม่ยากเนาะแล้วก็อ่าอันนี้ได้โปรลดเลย
ค่ะ มะม่วงสุกแลก
นี่มะม่วงสุกกิโล
สุก แลก สิบโล
โอ้โห เอามานะคะ ก็มะม่วงสุกแลกส่วนลดหนึ่งแสน
หนึ่งแสนค่ะ
ได้จริงไหมพี่
ได้ค่ะ
นี่ การบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ พอใจ
นี่คะแนน
ชอบน้องหนูนา
นี่คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่พี่
ให้เต็มสิบเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากนะคะ ขอเอ่อฝากคุณพี่แนะนำบอกต่อคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ ตัวเองชอบนะ ตัวเองชอบ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบไหม
ต้องลอง
ก็ต้องลองนะคะ
นี่ นี
มาหาหนู่นาได้
ได้เลยนะคะ
<chuckles> ที่สามเหลี่ยมออโต้ค่ะ
นี่โอเค ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกที่ไหนคะพี่
สามเหลี่ยมออโต้ค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ